สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภาสีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ร่วมพูดคุยกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่ามีหลากหลายหน่วยงานหลากหลายภาคส่วนทั้งหน่วยงานของรัฐและก็เอกชนนั้นได้ร่วมกันจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเองก็ได้มีการนำเสนอไปแล้วในหลากหลายหน่วยงานด้วยกันและหนึ่งในนั้นในวันนี้ค่ะที่เราจะมาถอดสลักกันก็คือในส่วนของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้โดยการจัดงานนั้นจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสอง สิงหาคมค่ะบริเวณท้องสนามหลวงแล้วก็ยาวไปจนถึงบริเวณสวนอัมพรด้วยกันนะคะกิจกรรมมีความโดดเด่นหลากหลายกิจกรรมอย่างมากและหนึ่งในนั้นก็คือการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ร่วมสัมผัสกับภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราถึงความน่าสนใจของภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกวอยซ์ ดอท คอม
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
ต้องดีกว่า ถ้าเราร่วมใจกัน
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานคืนความสุขให้ประชาชน ร่วมฟังและขับร้องเพลงดนตรีในสวน ทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์
ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะประเด็นในคืนนี้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามอย่างมากเป็นเรื่องราวการเจาะลึกนะคะในการฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะซึ่งมีทั้งหมดสี่เรื่องแต่ละเรื่องนั้นมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากแต่ว่าจะน่าสนใจอย่างไรคงจะต้องมาถอดสลักไปพร้อมๆกับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะคะขอต้อนรับค่ะท่านดรพจน์ใจชาญสุกิจนะคะประธานคณะทำงานกำกับและการจัดสร้างภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วดรเองก็เพิ่งมีการแถลงข่าวไป ในส่วนของการจัดฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเราแถลงข่าวไปเมื่อช่วงวันที่เท่าไหร่นะคะ
ก็เมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับก็มีการแถลงข่าวนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยกิจกรรมในภาครวมของงานทั้งหมดนะครับไม่เป็นเรื่องของนิทรรศการก็ดีเรื่องของภาพยนตร์ก็ดีรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบสองที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งก็มีความหลากหลายมากๆน่าสนใจทุกๆกิจกรรมเลยแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่น่าจะเป็นไฮไลท์แล้วก็มีความโดดเด่นก็คือการจัดฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะคะก่อนอื่นคงจะต้องให้ทางด้านของดรเล่าถึงที่มาที่ไปก่อนค่ะ
ใช่ เรื่องอย่างนี้นะครับว่าในโอกาสอันสำคัญนี้นะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีโดยสำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติก็ได้จัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งนะครับในการที่จะกำกับแล้วก็ผลิตภาพยนตร์สารคดีเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีโครงสร้างทั้งหมดสี่เรื่องนะครับโดยที่เราวางไว้ครอบคลุมภูมิภาคทั้งสี่ภูมิภาคของประเทศไทย
ค่ะ อ๋อ
คือภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับที่จะรวบรวมพระราชดำริที่สำคัญนะครับปรัชญาแนวคิดในการทรงงานที่ประชาชนสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ โอ้โหนะคะเรียกได้ว่าทั้งสี่ภาคมีแบบครบถ้วนเลยทุกๆภาคก็จะมีความประทับใจแล้วก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องให้ท่านดรได้ขยายความในแต่ละภาคดีกว่าค่ะอ่า
ครับ ยินดีครับเริ่มจากภาคกลางก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับก็เราชื่อเรื่องว่าทศวรรษแรกแห่งการทรงงานนะครับ
อืม
ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเราจะเห็นความเจริญที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกับในอดีตเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อเราย้อนไปที่ที่บ้านเขาเต่านะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจังหวัดเราก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับที่บ้านห้วยมงคลนะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็มีความ
ค่ะ ค่ะ
ยากลำบากพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าไม่มีน้ำมีความแห้งแล้งที่มากนะครับ
อืม
ด้วยเหตุนี้ครับก็เป็นเหตุที่เราก็ได้ไปพูดคุยนะครับกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่รับพระราชทานอ่างเก็บน้ำเขาเต่าได้รับพระราชทานถนนห้วยมงคล
ค่ะ อืม
ซึ่งทั้งสองพระองค์เนี่ยครับก็ได้เสด็จนะด้วยพระองค์เองนะครับแล้วก็ทรงเข้าถึงในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับในขณะเดียวกันสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงพระราชทานครูศิลปาชีพเข้าไปสอนนะครับให้ชาวบ้านเนี่ยครับได้ทอผ้าจนทั้งทุกวันนี้ผ้าเขาเต่าก็เป็นผ้าอีกชนิดหนึ่งที่
ค่ะ อืม ที่มีชื่อ
ที่มีชื่อนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของประชาชนเป็นจำนวนมากทีเดียวเรื่องราวเรื่องราวที่เราพูดถึงนะครับคือกระบวนการพัฒนาที่ครบนะครับแล้วก็มีความต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีความมั่นคงและมีความยั่งยืนซึ่งถือว่าตรงนี้นะครับคือจุดที่สำคัญที่ประชาชนตัวเล็กๆนะครับหลายๆคนนะครับต้องการที่จะพูดถึงนะครับในโอกาสที่สำคัญนี้ครับ
ค่ะนะคะแสดงว่าเรื่องราวความเป็นมาในช่วงอย่างนี้ในส่วนของภาคกลางก็จะเน้นในเรื่องของงานที่พระองค์ท่านทรงพัฒนานะคะทางด้านสาธารณูปโภคแล้วก็รวมไปถึงชีวิตความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องประชาชนในทางที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เขาเต่าเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งที่นั่นก็คือในส่วนของห้วยมงคลนั่นเองนะคะซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะเป็นการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่เท่านั้นแต่ว่าพระองค์ยังทรงมอบทักษะหรือว่า
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ให้องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยความที่แต่ละคนจะได้มีอาชีพมีหน้าที่การงานหรือว่ามีรายได้ด้วยนั่นก็คือเรื่องราวของผ้าทอใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของการพัฒนาเป็นอย่างยิ่งนะครับเอ่อเราได้เห็นภาพจำลองนะครับที่ได้เกิดขึ้นในอดีตนะครับซึ่งก็ได้รับจากคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในพื้นที่เอ่อได้ไปสัมภาษณ์นะครับคนที่ได้เคยเข้าเฝ้าในครั้งนั้นนะครับด้วยความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งแล้วเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าที่เขาได้เล่าให้กับลูกหลานของเขาเป็นความภาคภูมิใจนะครับเราได้เห็นที่อ่างเก็บน้ำทุกวันนี้ก็มีประเพณีการแข่งเรือนะครับซึ่งก็ได้ถ้วยพระราชทานด้วยนะครับก็เป็นการผูกในเรื่องของความรักความสามัคคีนะครับแล้วก็กีฬาต่างๆเหล่านี้รวมถึงการประกวดนะครับผ้าทอในแต่ละปีด้วยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แล้วก็ให้กำลังใจกับประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะดร ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะโอ้โหน่าภาคภูมิใจมากๆแล้วจะบอกว่าสถานที่ดังกล่าวตอนนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่มีประชาชนก็นิยมแวะเวียนไปสัมผัสบรรยากาศด้วยนะคะอันนี้คือในส่วนของภาคกลาง
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะทีนี้ภาพต่อไปค่ะนะคะ
ภาคต่อไปนะครับผมนำเสนอภาคอีสาน
อ่า
นะครับก็ชื่อตอนชัยชนะบนแผ่นดินอีสาน
ค่ะ
นะครับเเราจะเห็นนะครับว่าในแต่ละพื้นที่ของภาคอีสานในอดีตแน่นอนว่าเป็นมีแต่ความแร้งแค้น
อืม
นะครับมีแต่เราต้องเผชิญกับภัยธรรมชาตินะครับเนื่องจากว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับทำไร่ทำนาก็ไม่สะดวกนะครับในการเสด็จเข้าไปช่วยเหลือในแต่ละครั้งนอกจากในเรื่องของการที่จะพระราชทานแนวคิดที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเขาอยู่ได้แล้วนะครับในเรื่องของฝนเทียมก็ตามหรือว่าโครงการที่พัฒนา
ค่ะ
ดินนะครับพัฒนาน้ำต่างๆแล้วเนี่ยครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับที่โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็มีผู้ที่เป็นชาวบ้านนะครับนำผ้าไหมมัดหมี่เนี่ยครับมาถวาย
ค่ะ
นะครับซึ่งคุณป้าท่านนี้นะครับซึ่งอยู่ที่บ้านนาว่านะครับเขาก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวณวันนั้นที่เกิดขึ้นที่ได้มีโอกาสนะครับได้เข้าเฝ้าแล้วก็ถวายผ้าไหมมัดหมี่นะครับซึ่งก็มีรับสั่งว่าสวยซึ่ง เป็นความภูมิใจของชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะครับนอกจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้ให้ครูนะครับแล้วก็ผู้ชำนาญการต่างๆเหล่านี้ครับเข้าไปช่วยพัฒนาจนทั้งเกิดเป็นอาชีพนะครับ
ค่ะ อืม
ผมว่านอกจากอาชีพแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือคำสอนนะครับที่พระราชทานให้ชาวบ้านทุกคนเนี่ยครับได้
ค่ะ
ต่อสู้นะครับเพื่อชัยชนะในการที่จะชนะกับความแร้งแค้นชนะกับธรรมชาติในที่สำคัญที่ก็คือชนะกับใจของตัวเองนะครับในการที่จะทำงานตรงนี้ครับให้เป็นประโยชน์สูงสุดแล้วก็ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
นำมาที่กระบวนการพัฒนาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ถ้าพูดถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบ้านเราเนี่ยก็มีความอุดมสมบูรณ์ในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเนื่องจากว่าพระองค์ท่านก็คง พระองค์ทรงได้มอบในส่วนของความเมตตาแล้วก็ความรักต่อประสบกนิกรในพื้นที่ดังนั้นเนี่ยเมื่อประสบกนิกรในพื้นที่ได้รับความรักก็จะเกิดความสามัคคีขึ้นก็เลยทำให้อีสานในบ้านเราตอนนี้นี่มีความสดชื่นนะคะแล้วก็
ใช่ครับ มีความน่าอยู่ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติก็มีคุณค่าแล้วก็เต็มเขียวขจีไปหมดเลยนะคะอันนี้คือในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะทีนี้อีกสองภาคค่ะค่ะภาคต่อไป
ครับ อีกสองภาคนะครับภาคต่อไปผมนำเสนอภาคเหนือนะครับภาคเหนือชื่อเรื่องด้วยรักนะครับจะเห็น
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในจุดที่สูงสุดของประเทศไทยนะครับพระทานพระเมตตานะครับกับคนไทยที่อยู่บนภูเขาสูงนะครับซึ่งก็ต้องสมัยก่อนก็ต้องอะไรก็ต้องปลูกพืชที่เราอาจจะไม่อยากเห็นนะครับอาจจะต้องด้วยด้วยความที่ต้องการอาชีพนะครับต้องการรายได้ต่างๆเหล่านี้นะครับก็เพื่อทานนะครับในเรื่องของแนวคิดนะครับส่งครูศิลปาชีพเข้าไปนะครับทำให้นะครับเข้าถึงเรื่องของกระบวนการที่เราเรียกว่าคนกับป่าเนี่ยอยู่ได้กันอย่างมีความสุข
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งเรื่องราวของด้วยรักนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าเป็นด้วยรักจริงๆนะครับด้วยรักที่พระองค์ท่านนะครับทรงเมตตาให้กับประชาชนนะครับในพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าเป็นที่บนภูเขาสูงนะครับที่พื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่าง
ค่ะ อ่า
พื้นที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ
ค่ะ
ทรงพระทานพระเมตตากับชาวบ้านนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้ถวายฎีกาของงานท่านทำนะครับซึ่งเขาก็เล่าให้เราฟังนะครับว่าวันที่ได้ของงานพระองค์ท่านทำเนี่ยเขาก็ยังไม่ทราบว่าเขาจะได้งานทำสักกี่วัน
อืม อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ได้พระทานโครงการขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยได้มีงานทำในตลอดมาจนทั้งถึงทุกวันนี้นะครับเราก็ต้องเขาก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าพระราชินีของเขาเนี่ยต้องไม่ขาดทุน
อ๋อ ค่ะ อื
นะครับซึ่งท่านก็มีรับสั่งว่าจริงๆแล้วท่านไม่สนใจเรื่องกำไรของขาดทุนเลย
ม ค่ะ
นะครับสิ่งที่เป็นกำไรที่ดีที่สุดก็คือการที่ชาวบ้านก็ยืนบนขาของตัวเองได้
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่า ลูกหลานนะครับของที่เป็นชาวบ้านต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ต้องออกไปทำงานที่ไกลออกไปนะครับหรือพื้นที่ที่ขุนยวมนะครับเป็นพื้นที่ที่พระทานโครงการอนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ซึ่งเป็นดอกไม้ที่งามมากนะครับท่านจะได้เห็นที่พื้นที่จริงที่ว่าป่าสวรรค์ที่งดงามนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเป็นอย่างไร
ค่ะ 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 มีจริงๆค่ะ
นะครับได้เห็นกระบวนการทำงานนะครับที่ที่ที่เป็นเรื่องราวที่ผมเรียกว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับจากผู้คนเล็กๆนะครับที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณได้รับพระเมตตาจากพระองค์ท่านในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าว่าคนเล็กๆเหล่านี้ครับเขาอยากจะแสดงความรักอะไรกับพระองค์ท่านนะครับซึ่งจะได้เห็นในภาพยนตร์ชุดนี้ครับ
โอ้โหพูดแล้วก็อยากจะชมแล้วก็อยากจะติดตามจริงๆนะคะเพราะต้องยอมรับว่าการสร้างงานสร้างอาชีพที่ดีที่สุดก็คือการสร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดความยั่งยืนมากที่สุดซึ่งพระองค์ท่านนั้นก็ทรงประทานให้สำหรับประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกภาคของประเทศเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของภาคเหนือเนี่ยก็มีการส่งเสริมการทำการเกษตรแบบยั่งยืนด้วยแล้วทุกวันนี้ก็สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในท้องถิ่นซึ่งทางดร.เวลาลงไปในพื้นที่เนี่ยก็ได้สัมผัสถึงความประทับใจเวลาเราต้องไปสัมภาษณ์หรือไปสอบถามชาวบ้านนี่นะคะความประทับใจทุกๆครั้งนี่เป็นยังไงคะเวลาลงพื้นที่
ครับ สิ่งที่ ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คือว่าทุกคนเนี่ยครับเวลาพูดถึงพระองค์ท่านเนี่ยก็พูดด้วยความปิติแห่งความสุข
ค่ะ
นะครับพูดเหมือนกับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
คือจำได้แม่นเลยอ่า
เขาจำได้แม่นนะครับแล้วก็พาเราพาเราไปดูในพื้นที่ต่างๆอย่างเงี้ยว่าพระองค์ท่านมาประทับที่ศาลาทรงงานตรงนี้นะครับรับสั่งกับใครว่าอย่างไรบ้าง
ค่ะ อ่า โอ้โหค่ะ
นะครับในแต่ละพื้นที่เราเห็นบนกี่ของเขาเนี่ยครับที่มีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับก่อนจะทอผ้านะครับเขาก็ถวายบังคมไหว้ทุกครั้ง
อ๋อ
นะครับ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งจะไปไหนอะไรอะไรก็แล้วแต่ปุ๊บเนี่ยพยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องราวนะครับซึ่งในภาพยนตร์ทุกชุดเนี่ยครับท่านก็จะได้เห็นตัวจริงๆนะครับของคนเหล่านี้ครับก็จะมีส่วนร่วมกับการแสดงต่างๆที่ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ชุดนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะนะคะอันนี้เราคุยกันไปสามภาคละแต่ว่าได้เหลืออีกหนึ่งภาคเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนนะคะะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านดรพจน์กันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกวอยซ์ ดอท คอม
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิรามันรักเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดีและสโมสรไลออนจังหวัดสมุทรสาครจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสตามแนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีและในเขตรัฐมอญประเทศเมียนมาระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐภาคธุรกิจหรือประชาชนทั่วไปร่วมกันบริจาคข้าวสารถุงอาหารแห้งผ้าห่มยาสามัญประจำบ้านอุปกรณ์การศึกษาหรือเสื้อผ้ามือสองเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนและเด็กที่ยากจนโดยท่านสามารถนำสิ่งของมาร่วมบริจาคได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงหรือร่วมบริจาคเงินสมทบทุนได้ที่มูลนิธิรามันรักธนาคารไทยพาณิชย์ออมทรัพย์หมายเลขบัญชี ศูนย์ สี่ หก สอง เจ็ด หก สาม ห้า แปด เจ็ด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า และหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ สอง ค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการหอสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านดรพจน์นะคะในประเด็นของการจัดสร้างภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะดรเองก็บอกไปละสามภาคสามเรื่องราวซึ่งชื่อเรื่องก็จะมีความแตกต่างกันนะคะทีนี้อีกหนึ่งภาคนั่นก็คือภาคใต้ค่ะนะคะ
ในภาคใต้นะครับชื่อเรื่องเสียงจากแดนใต้
อืม
พอบอกว่าเสียงจากแดนใต้ปุ๊บเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับดนตรี
อ่
นะครับมันก็เป็นเรื่องของการทำงานโปรเจกต์ด้านดนตรีของนักดนตรีสี่คนที่จะเข้าไปสัมผัสพื้นที่ในภาคใต้นะครับ
อืม ค่ะ
ในภาคใต้ก็มีความโดดเด่นเฉพาะที่น่าสนใจมากเพราะว่าเราได้เห็นความงดงามของท้องทะเลได้เห็นความงดงามของท้องทุ่งได้เห็นความงดงามของผืนผ้าที่เป็นผ้ายกทอนะครับ
อืม ค่ะ
ได้เห็นความงดงามของจิตใจของผู้คนนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งสี่ประเด็นที่เราได้พูดถึงเนี่ยครับก็คือเรื่องราวที่เราถ่ายทอดผ่านเครื่องดนตรีสี่ชนิดนะครับ
อืม
เสียงแซกโซโฟนนะครับก็จะมีเสียงที่นำพาพวกเราเนี่ยครับไปที่ทะเลนะครับที่บ้านทอนนะครับซึ่งครั้งหนึ่งในอดีตเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคำอยู่คำหนึ่งที่บอกว่า เมื่อปลาหายคนก็หายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่จะให้ปลาอยู่แล้วก็คนอยู่นะครับซึ่งด้วยเหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้แสดงถึงความประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่พระองค์ได้พระราชทานโครงการอนุรักษ์ชายฝั่งทะเลหรือที่เรารู้จักกันเรื่องของโครงการสร้างปะการังเทียม
ค่ะ แล้วคนจะได้อยู่เออ ค่ะ
นะครับก็คือการสร้างบ้านปลาถาวรนะครับให้ให้ให้ปลาเนี่ยสามารถอยู่นะครับแล้วเขานะครับก็สามารถที่จะต่อยอดด้วยด้วยการทำซังกออะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือหมายความว่าทำประมงเรื่องของชายฝั่งได้นะครับซึ่งเสียงแซกโซโฟนเนี่ยก็จะนำพาเราไปนะครับผ่านเรื่องราวผ่านเรื่องเล่าต่างๆก็ได้เห็นวิถีของประมงท้องถิ่นนะครับที่จะพาพวกเราเข้าไปนะครับแล้วก็เห็นความงดงามของท้องทะเลด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีเสียงของเชลโลนะครับก็จะนำพาเราไปที่ บ้านป่าพรุหรือที่เรารู้จักในบ้านเนินทำนังที่นครศรีธรรมราชนะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งของการทอผ้าที่งดงามมากนะครับเนื่องจากว่าเราต้องพูดในอดีตว่าบ้านป่าพรุก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่
ค่ะ
มีความ ยากแค้นพอสมควรทีเดียวนะครับการที่พระทานไปฝึกนะครับ
อืม
ประชาชนนะครับหรือประสบนิกรที่ เขายังไม่เคยรู้จักการทอผ้าเลยตั้งแต่วันแรกนะครับเริ่มจากการทอผ้าง่ายๆก่อนนะครับจนทั้งถึงยากที่สุดนะครับก็คือว่าการทอผ้าจากเส้นทองนะครับที่จะทำผ้ายกทองของเมืองนครนะครับแล้วผ้ายกของเขาเหล่านั้นก็ได้ใช้ในเรื่องของการประกอบการแสดงโขนพระราชทาน
ค่ะ อื
ซึ่งนับเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าผ้าทุกผืนมันคือความภูมิใจผ้าทุกผืนคือชีวิตคือความไว้วางพระทัยที่สมเด็จพระราชินีเนี่ยครับมีให้กับพวกเขา
ม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั่นก็คือในเรื่องราวที่ผมคิดว่าก็จะถ่ายทอดมาเป็นเสียงดนตรีที่สำคัญนะครับนอกจากนั้นนะครับอยากจะพาท่านไปที่ ทุ่งนาของบ้านบางแก้วจังหวัดพัทลุง
ค่ะ
นะครับไปเห็นทุ่งนาข้าวสังหยดนะครับที่
อืมเขาดังเลยนะอืม
เป็นข้าวที่อร่อยมากนะครับแล้วตอนนี้ชาวบ้านก็บอกว่าปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทั้งๆที่ในอดีตได้เป็นข้าวที่เราเกือบจะสูญหายไปแล้วนะครับแต่ทรงพระทานกำลังใจนะครับแล้วก็บอกว่า
อืม
ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้จากอะไรนะครับเกิดขึ้นได้จากดินเกิดขึ้นได้จากพืชนี่คือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทรงพระทานแนวคิดนะครับแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยครับลุกขึ้นมาปลูกข้าวสังหยดอีกครั้งหนึ่งนะครับจนทั้งทุกวันนี้ชาวบ้านก็บอกอย่างที่บอกว่าปลูกไม่พอขายนะครับทีมงานเองก็ได้รับประทานแล้วก็เห็นว่าเป็นข้าวที่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ รสชาติก็อร่อย
อร่อยมากทีเดียว
นะคะอ่า
นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็เสียงไวโอลินซึ่งก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับที่จะสะท้อน
ค่ะ
ความเป็นมานะครับของหมู่บ้านแม่ไม้ที่วาตันบาตู
อืม
นะครับเเราจะเห็นนะครับผู้หญิงที่สูญเสียเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับซึ่งทรงพระราชทานไม่เพียงแต่ที่อยู่อาศัยที่ทำกิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทรงพระราชทานอาชีพนะครับในหลากหลายทีเดียวนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าทรงพระราชทานแนวคิดที่คนเหล่านั้นนะครับได้เล่าให้กับพวกเราฟังว่าท่านบอกว่าอะไรนะครับท่านบอกกับทหารทุกคนนะครับบอกคนที่เกี่ยวข้องทุกคนว่าฉันฝากลูก
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไว้ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่กันได้เข้มแข็งนะครับอยู่ด้วยสองมือแล้วก็สองขาด้วยจิตใจที่มั่นคง
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ที่ว่าเราก็ได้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 เห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครับมันก็เป็นสิ่งที่เราปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะสิ่งที่สำคัญที่คนเราจะดำรงชีวิตอยู่ได้ผมคิดว่าอาจจะต้องหลายประการด้วยกันนะครับมีที่กินมีที่อยู่มีกำลังใจมีหลักคิด
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็คิดเป็นนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดนะครับที่ทรงพระราชทานให้กับพวกเราคนไทยทุกคนนะครับ
ค่ะโอ้โหสี่เรื่องฟังมาเนี่ยน่าชมทุกๆเรื่องเลยแล้วก็แต่ละเรื่องก็มีความเป็นมาที่น่าสนใจด้วยนะคะทีนี้มาพูดถึงความยากง่ายในการจัดสร้างแล้วก็การกำกับในส่วนของภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติมีความยากง่ายอย่างไรบ้างคะ
ก็คงไม่ง่ายนักนะครับเนื่องจากว่าเป็นโจทย์ที่สำคัญทีเดียวแต่ว่าคณะทำงานของเราทุกท่านนะครับซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากสำนักราชเลขาธิการจากกปรผู้ทรงคุณวุฒิในหลายๆสาขาก็เข้ามาช่วยกันนะครับคิดว่าในงานทำงานเนี่ยก็จะมีเรื่องของการวิจัยนะครับก็คือการเข้าไปลงในพื้นที่การได้ไปพูดคุยกับชาวบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพยายามที่จะรวบรวมคำพูดทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงนะครับโดยที่พยายามที่จะไม่ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับเลือกจากสถานที่จริงนะครับทุกๆอย่างนะครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นในแผ่นดินนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายแต่ก็เป็นสิ่งที่คณะทำงานทุกคนนะครับมีความภาคภูมิใจแล้วก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งในขณะเดียวกันต้องขอขอบคุณนะครับชาวบ้านทุกท่านนะครับทุกที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่จริงๆเราก็ใช้ระยะเวลาที่
ค่ะ
จะว่าไปแล้วก็ไม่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 นานนักในการที่จะรวบรวมสิ่งเหล่านี้ครับแต่ถ้าทุกคนก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ทุกคนที่ต้องการถวายนะครับพระองค์ท่านในโอกาสอันสำคัญนี้ครับในการที่เฉลิมพระเกียรติเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
จะยากแค่ไหนก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำให้ได้นะครับแล้วก็ ฝ่าฟันให้ได้นะครับตามที่ท่านทรงสอนไว้ครับ
ค่ะ สังเกตนะคะเวลาที่ดิฉันพูดถึงท่านดรเนี่ยนะคะก็จะมีโหแววตาที่เปล่งประกายออกมาแล้วก็อาจจะมีน้ำเล็กๆนะอยู่ในตาเนื่องจากว่าเกิดความประทับใจ
ครับ
ที่เวลาได้พูดถึงพระองค์ท่านนะคะในเรื่องของการทรงงานแล้วเป็นความประทับใจที่บางทีเราเองอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ก็สามารถสัมผัสได้นะคะว่าประชาชนนั้นเขามีความปลาบปลื้มมากน้อยเพียงใดทีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่สนใจ อยากจะเข้าไปชมเราจัดฉายที่ไหนอย่างไรวันที่เท่าไหร่คะ
ครับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการจัดรอบปฐมทัศน์นะครับโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาศนะครับได้ทรงพระกรุณามาเปิดรอบปฐมทัศน์นะครับซึ่งก็มีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการจัดฉายครับที่จะถูกประชาชนทั่วไปนะครับก็จะมีการจัดฉายระหว่างวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบถึงสิบเอ็ด นะครับที่พระลานพระราชวังดุสิตนะครับซึ่งในการจัดฉายภาพยนตร์ทั้งสี่เรื่องนี้ก็จะมีการจัดแสดงประกอบต่างๆเนี่ยหลายอย่างทีเดียวนะครับซึ่งเมื่อดูในภาพรวมการจัดงานแล้วเนี่ยก็มีทั้งนิทรรศการที่เป็นประโยชน์และการเฉลิมฉลองของหน่วยงานเป็นจำนวนมากนะครับก็คิดว่าประชาชนที่สนใจนะครับก็สามารถไปร่วมงานได้นอกจากนั้นนะครับในภาพยนตร์ชุดนี้ทั้งสี่เรื่องก็จะมีการจัดฉายนะครับผ่านสถานีโทรทัศน์ทุกแห่งทั่วประเทศตั้งแต่วันที่
อืม ค่ะ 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 อืม
สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะมีการส่งนะครับสำเนานะครับภาพยนตร์ชุดนี้ไปยังสถาบันการศึกษาหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อจะได้มีการเผยแพร่เพื่อจะได้เกิดการเรียนรู้นะครับแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตต่อไปครับ
อืม โอ้น่าสนใจทีเดียวนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับทีมงานทุกๆท่านเลยแล้วก็แน่นอนว่าเชื่อว่าการจัดฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ก็จะได้รับความสนใจจากพี่น้องประสบกนิกรชาวไทยทั้งประเทศได้มีโอกาสไปร่วมงานแล้วก็ไปร่วมชมด้วยถึงแม้ว่าไปในบรรยากาศของงานเนี่ยบางทีคนอาจจะเยอะแต่ก็ไม่ต้องห่วงหลังจากนี้เราอาจจะได้ชมในสถานีโทรทัศน์หลายๆสถานีเลยก็จะมีการเผยแพร่หรือว่าหน่วยงานราชการหรือแม้กระทั่งสถานศึกษาต่างๆด้วยนะคะซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะน่าเสียดายเวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะต้องเรียนเชิญท่านดรมาร่วมพูดคุยกันอีกนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณนะคะท่านดรพจน์ใจชาญสุขกิจค่ะประธานคณะทำงานกำกับและการจัดสร้างภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
ในช่วงท้ายนี้นะคะดิฉันมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะซึ่งวันแม่ปีนี้หลายๆท่านถ้าเกิดว่ายังไม่ทราบว่าจะพาคุณแม่ไปที่ไหนนี่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการทำบุญก็สามารถที่จะเดินทางไปทำบุญได้ที่วัดศรีสุดารามวรวิหารบางขุนนนท์ค่ะขอเชิญผู้ศาสนิกชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะได้ร่วมงานบูชาพระคุณแม่สวดมนต์หมู่เทิดพระคุณแม่ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องพระคุณแม่โดยพระราชพิพัฒน์โกศลเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารนะคะ แล้วก็สามารถที่จะร่วมทอดผ้าป่ามหากุศลถวายผ้าป่าสามัคคีในทุกวันตอนเย็นด้วยส่วนรายได้ทั้งหมดก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์หอพระใหญ่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ผ่านมาประชาชนทั่วไปนะคะสามารถที่จะเข้าร่วมงานได้ที่วัดศรีสุดารามวรวิหารบางขุนนนท์ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสอง สิงหาคมนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง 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 เก้า นะคะ ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง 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 เก้า หรือที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง เก้า ค่ะ ถือว่ามีความหลากหลายของการจัดกิจกรรมในช่วงของการเฉลิมฉลองนะคะวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยสามารถที่จะเดินทางไปร่วมชมงานต่างๆได้ตามสถานที่ที่คุณนั้นสะดวกนะคะก็เรียกได้ว่ามีประโยชน์แล้วก็มีความรู้แล้วก็เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านดรพจน์และทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้คืนนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเชิญนักท่องเที่ยวและประชาชนร่วมงานประเพณีทิ้งกระจาดสุพรรณบุรีประจำปี สองพันห้าร้อย